เฮ้ยถอยหลังได้ด้วยเออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเคยขึ้นเหรอเฮ้ย
เหยียบ
อ๋อ
ไม่ใส่ตาสั้นไม่ใช่
คนให้อยู่ตรงนี้
รถไม่ไหลอ่ะ รถแต่คนไม่เห็นกันหมดแล้วล่ะ
เราจะไม่กระโดดขึ้นมาใช่ไหม
มันเดินเลยเนี่ยแคมลงแล้ว
ลงไปที่ให้มันวิ่งไปกัดจะได้ดี
วันนี้จะได้กลับบ้านนะ
เธอเด้งทำไมอ่ะ เธอเด้งทำไม
ตลอด เวลานะเวลาเดิน อ๋อชอบวิ่งเล่นเวลาเนี่ยเหรอ
เธอเด้งทำไม อ๋อคือกระมังอยู่ตรงนี้เหรอ
พี่อยากได้โพเดียมหรือเปล่า
ไม่เขานึกว่า
เฮ้ยเหยียบถึงขาเลย
พี่อยากได้โพเดียมเหรอ เฮ้ยถูกสุด เอา
คนอื่นเขาวิ่งมาแล้วเนี่ย มีแต่คนนี้ นี่แต่มันก็ไม่ได้เด้งเด้งเด้ง
โอ้ย
กายกรรม ไต่ ไต่ขอน
มีความรู้สึกว่า
ไปเที่ยวสวนเหรอ
เออขาถีบไง เวลาลงก็ กลิ้งลง
กิ้งทั้งไม้กิ้งทั้งหมู
ช็อตเด็ดกีฬาดัง
จะดู
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้
โอ้โห
โอ้โห
ขูดเลย โอ้ my god หมูไต่ไม้
แล้วน้ำอุ้ยแล้วน้ำลายก็แตกฟอง
พี่ปูได้ช็อตเด็ดเลยวันนี้
พี่กำลังสงสัยอยู่ว่าแล้วตอนกลับลงจะทำยังไง
น่าจะลง
นั่นน่ะสิ
น่าจะลงข้าง
เด้งอ้าปากหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งหันมาหมูเด้ง เอาลงไม่ได้
อุ้ยตาย
อุ้ย หมูจะหล่นอุ้ยเธอได้ช็อตเด็ดเวลาดังเลย
เออ
หมูจะหล่น
ลงยังไงเนี่ยเออ
โยกโยก
ขาสั่นด้วย
เสียวเสียวเสียว
มันจะเป็นยังไง
เอ้ย
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยถอยหลังได้ด้วยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเก่งว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อันแน่
เอาเก่งนี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ยเคยขึ้นเหรอเฮ้ย
ไม่ว่าจะกลิ้งลงกะละมัง
เด็ดเวลาดัง
เอาเบลไหนเบลไหน
ไม่เคยขึ้นแบบนี้ดิ โอ้ยเมื่อกี้น่าไปปิดในไลฟ์สดไว้นะ น่าปิดไว้ไม่ให้ดูให้รอดูจากเราเท่านั้น
แต่ชอบท่าที่มันท่าเนี้ยยังไงก็ลงอ่างแน่
ตอนแรกคิดว่าตอนที่มันจะหล่นอ่ะ
ใช่ กลิ้ง
downward dog โยคะ ท่าโยคะดาวไม่ใช่ดิเป็นชายโพส
ค่อยๆค่อยๆค่อย
อารมณ์เหมือน
อ่ะอีกทีอีกที
ลอกกำลังไปวางไว้ตรงหัวไงพี่
มันยังขึ้นอีกเหรอ ไม่ตาย
ติดใจ ถ้าไม่ล่วงไม่น่าจะเลิก
ล้านวิวแน่
แล้วทำไมแตงโมไปอยู่บนนั้น
ดีใจด้วย
ก็จะวาง
หกครับปอนละหก
อ่า
เอาละโอ้คำรามคำราม
ไปอีกแล้วคำราม เจ้าป่า แม่ก็ไม่แคร์สนิทมันได้
ช็อตเล็ตกีฬาดัง
คุ้มค่าการบินมาแล้วค่ะ
โอ้ยพอมีเซเลบริตี้ละ
ฮึบ
เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
ฮึบ
ยังไม่ตกนะยังไม่ตก
เดี๋ยวต้องเอากระมังออกนะ
ยังติดใจอยู่
เดี๋ยวก็เดินทั้งคืน
อ๋อมันมี step ให้มันขึ้น แต่จังหวะที่มันจะหล่น ย่อลง
โต๊ะเดี๋ยวต้องเอากระมังออกนะเดี๋ยวขึ้นกลางคืนหัวทิ่ม
ถ้าเกิด ย่อเรากิ้งลงไปนะ นี่ถ้ากิ้งลงไปนะ
เออมันเหมือน
ๆเออ
เนี่ย
รู้
เหมือนเวลาเราไต่อะมาแล้วเราก็กลัวเราก็จะย่อ
ใช่ นิ่งไว้ก่อน
ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดที่แบบไม่รู้ว่าจะถอยหลังกลับอะไรอย่างเงี้ย
ถอยหลังกลับเลย
กะว่าจะไม่รู้
จะได้รู้จะออกข้างแต่เอามันคงขามันสั้นมันคงสูงอะ
เอาออกเลยเดี๋ยวกลางคืนกิ้งหัวทิ่ม
ไป มันอย่างนี้ได้ไง
ขามันสั้น
ยังต้องถ่ายวิดีโอเขารอว่ามันจะขึ้นตกไหม
ถ้าไม่มีก็ไม่ขึ้นหรอกมั้ง
ไลฟ์สองด้วยนะ
เฮ้ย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 ปีนปีน ไอ้โต๊ะมึงหันหน้าไหม
เฮ้ยปีนหมดเลยอ่ะตัวนี้ก็ปีน
กูคิดคอนเทนต์ออกอะแลบลิ้นด้วย
เออตัวแรกปีน
เดี๋ยวรอแลบลิ้น ใครคือพ่อจริง
เออใครคือพ่อหนูเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ขึ้นดิแล้วเด้งไม่ขึ้น โอ้ยดูฉากนี้ดิพ่อแม่ลูกแบบ อุ้ยมังกร
กินทั้งหวีแหละ
พี่ KYT ขอบคุณครับ อ๋อ อันนี้ให้ผมใช่ไหมโอเค โอเคครับ
ไอตัวเขาบอกว่าของขวัญให้
ให้นิกหมดเลยนะตั้งแต่ไลฟ์สองแล้วนะ
นี้ เฮ้ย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 ปีนปีน ไอตัวมึงหันหน้าไหม
เฮ้ยปีนหมดเลยอ่ะตัวนี้ก็ปีน
โอเคคอนเทนต์ออกก็แลบลิ้นด้วย
เออตัวแรกปีน
เดี๋ยวรอแลบลิ้น ใครคือพ่อจริง
เออใครคือพ่อหมูเด้งสวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ย1,400 คนเอ้ยช่อง
นี่1,400 คนฝากช่องด้วยนะครับเบนพ่อหมูเด้งนะครับ
ฝากช่องด้วยนะครับนี้ เวนพ่อหมูเด้งครับ
ผู้ติดตาม 7,000 แล้ว
ไปกดติดตามด้วยนะครับช่องเบนบางทีไม่ไลฟ์เขาปักหมุดเลย สวัสดีครับอยู่คนนะโอ้ 1,600 1,600 คนครับสวัสดีครับ
ผมจะเป็น ของขวัญที่ส่งนี้ให้ใครถามเขายัง
ไอ้เมื่อกี้กู ลงไลฟ์ไปแล้วขึ้นใหม่ไง แล้วเนี่ยตั้งแต่ที่ขึ้นใหม่อ่ะอันนี้ของกู
เฮ้ยโต๊ดเดี๋ยววิ่งงั้นนี่โต๊ดน่าตกใจ
ตัวหน้ายืนโคตรนาน สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ฝากช่องที่ปักหมุดด้วยนะครับช่องเบนซ์นะครับ 1,400 คนดู คือกูท่านเนี่ย
ไอ้ตัวมันได้
นี่มาเร็ว
ตัวมันได้เหรอ
พูดภาษานี่จะดีโต้อะที่มึงลงคลิปอ่ะ
ทำไมมันไม่ชัดวะพี่โจชัดไหมยืนจะหน้ายืน
อุ้ยคนดูเยอะมากสวัสดีครับ
บอกทุกคน ก็ยืนกันอยู่เนี่ย ตอนนี้ให้นู่นยืนก่อนโทนี่
ของหมดแล้วขนมหมดต้มยำหมด
โทนี่ยืนโทนี่ โจน่ายืน ก็ยืน
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคน
ตัวหน้า
โจตัวเรียกลิงเลยนี่หว่า
ไอ้ตัวเล่นสวัสดีครับ เร่งอาการเป็นไง คอพาดคอบอกเอ้ยคอสะอัน หมดแรง ขนมหมดสแน็คหมด
คอนเน็ก
มีทีมงาน production ใช่ครับอันนี้ทีมงานแบบ production
ติดตามยังอ่ะ1,400 คนอ่ะ
ติดตามนะครับติดตามนะครับ
ทุกคน1,400 คนติดตามด้วยนะ
โอเคครับใครติดตามแล้วก็กดอีกทีนะครับ เลยจออ่ะ
เฮ้ยต้องให้โหได้อยู่ไอ้โทนี่ไม่ปีนอ่ะ
ถ้ามึงนั่งขอนไม้แล้วเด้งยืนอ่ะทำได้ปะ
เสียดาย ถ้านั่งอากาศเลยนะ
หรอ
มันเกาะมันเงียบเล่น
แต่ใบแต่ใบมันขึ้นดีฝ่าเลย
มาถึงใบอะไร
ปีกไง
อุ้ยสวัสดี1,200 คนดูครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ เอาน้ำล้างตัวให้เด้งหน่อย
ล้างเลยเหรอ
ล้างหน่อยครับ ร้อนร้อน
จะทำอะไรอ่ะ
ดูตัวหน้ามันหิวอย่างเดียวเลยอะ
กินได้ทั้งวันนะครับตัวหน้าเดี๋ยวกลางคืนก็มากินผัก
หยุดกินก็ไม่ได้
สวัสดีครับ โอ้1,200เท่าเดิมนะครับ วันนี้เห็นใน ไลฟ์ซูหมูเด้งลงกระมัง จะล้นอยู่แล้ววะ
จะไปส่งแต่ไม่มีใครที่
กันถามมาหรอ
ไม่รู้ใครติดไว้วะ
เออใครเอาป้ามาติดโดนฝนก็โดนน้ำก็ไอ้นี่แล้วมั้ง
ใครติดไว้อะ
ดื้อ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 เดี๋ยวทำซาวเองเลยนะครับ
บอกแล้ว แม่โต๊ดมาแล้ว
ไม่จะไปถ่ายมุมนู้นนะ
หมูเด้งบอกแม่ไอ้โต๊ดมาแล้วทำอะไรอะ
รออะไรขึ้นโคตรยาว
ทำอะไรต้องรู้เที่ยวมันด้วยนะ
ดื้อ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 
ไม่ขึ้นอ่ะ
ไหนตัวสยาม เอ้ยดูปากขาไอ้นี่กระจุย
เฮ้ย
เอ้ยเท่เลยโมฮอคด้วยอ่ะ พี่แบงค์
ไม่ขึ้นอ่ะ
มันผิดเหลี่ยมอะไรหรือเปล่าตอนนั้นขึ้นทุกวันเลยขึ้นน่ะขึ้นแล้วน่ะ
ขึ้นแล้ว
โอ้เราไม่ขึ้น
ต้องทำตัวหน้าขึ้นบ้างดิ
ตัวหน้าไม่ขึ้นเลย
ให้ คุณพ่อเขาด้วยนี่อ้าปากอยู่นะ
คุณพ่อนี่โอ้นี่อันนี้ก็สี่ตัวนะครับพ่อแม่ลูกแล้วก็ลูกเลี้ยงให้คนหนึ่ง ลูกเลี้ยงโตลูกโทนี่นะครับ เฮ้ยครบเลยครอบครัวสี่คนนะครับ
ไปแล้วตัวโดนแล้วแม่ม
สี่คน
เรื่องปีน ทำไมมันย้อนแสงย้อนแย้งงี้วะ
โอ้โหหยามมาก
ตอนหน้าเราเลย
เอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ยการลิงอยู่ครับ
ตัวเดินอ้อมมาดูให้หมูเด้งปีนหันมาฝั่งนี้ดิไม่เห็นหน้าเห็นตา ปีนคู่อ่ะไหนดูนะปีนคู่อ่ะ
หน้าปีนั่นแหละ
เฮ้ยก็เท่เลย ตัวหน้าปีนดิ
นี่มา ขึ้น เร็วหนักพุงอ่ะ
ไอ้โตถ้ามึงแกล้งหงายท้องลงมาในบ่อกระมังมึงเท่เลยอ่ะเกิดเลยอ่ะ
ถอยมาหน่อยน่าจะปีน
ตัวหน้านะ
อืม
เออ เอาภาพไปสวยเลย เฮ้ยยังสวยเลยตัวเดี๋ยวไปตัดคลิปไปโหลดคลิปเอาเองนะ ทำ
นี่อ้อม
ใจกูโตเรื่องบอกใจกูตกอยู่ก็ตุ่ม
เป็นไง ขึ้นมาปึ๊บ
ตัวหน้าจะได้ขอนไม้ให้คว่ำ
ชูดิชูหน่อยชูสูงนี่โอ้โหเออเดี๋ยวชูสูง
โตเหมือนดาราเลยเนี่ยกล้องสามกล้องจับที่มึงหมดเลยเนี่ย
ดูดิสั่นเลย เลย
อะไรติดคอ
ได้อยู่
เห็นไหม
ค่ะแค่อันเนี้ย
เราไม่ได้อะ
ทันนะ
ช็อตเด็ดกีฬาดังมาตอนเย็นเหรอเอง
ใช่ครับเป็นอย่างนี้ทุกเย็นครับ ประมาณ5 โมงครึ่งไปแล้วถึง6 โมงถึงสวนปิด คนที่เราก็ไม่เคยเห็นหรอก ถ้าไม่ถ่ายตรง
ก็เช้ามาก็คือยังตื่น
ช็อตเด็ดกีฬาดังมาตอนนี้
ทุกวันตอนเย็นนะครับ6 โมงก็ทำของ
พี่ปูได้จังหวะพอดีเลย
ดีแล้วที่บอก7 โมงพอดี
งานพอดีด้วย
ตาจะติดแล้ว ใช่ตาจะติด
หมูเด้งครับ หมูเด้งครับ
มันมีบัตรประชาชน
ตีขึ้นแล้ว
ว่าเขาได้งานแล้วค่ะ
อันนี้ขายังก็ยังเหนื่อยจังขาไม่เจ็บ
แต่
ลงไม่ลงละ น้ำหนักไม่ลงละ
ก็ตอนเริ่มจาก โอ้ไม่ลงเลยค่ะเข่าไปสองอันทุกวันนี้ยังไปว่ายน้ำอยู่เลย
ผ่าเข่า ข้อเข่าเสื่อมแล้ว
อ่า
ไปย้าย เราอะ